ขอเชิญศิษยาสานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมงานพิธีพระราชทานเพลิงศพพระครูสาครธรรมโสภณหลวงพ่อสง่าเมธิวังโส อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร อดีตเจ้าอาวาสวัดโสภณาราม ในวันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหกณเมรุชั่วคราววัดโสภณารามบ้านขอมตำบลโคกขามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร วันเสาร์ที่สามสิบเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูปสวดพระพุทธมนต์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ห้าสิบรูปเวลา สิบห้านาฬิกาเคลื่อนสรีระสังขารขึ้นสู่เมรุชั่วคราววัดโสภณารามบ้านขอมเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูปสวดพระพุทธมนต์เปิดหีบเวลา สิบเก้านาฬิกาแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันสวดพระอภิธรรมทำนองหลวงอาทิตย์ที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูปสวดพระพุทธมนต์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ห้าสิบรูปเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีแสดงพระธรรมเทศนาศาสทพจน์คาถาพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูปสวดศาสทพจน์คาถาเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีพระสงฆ์สวดมาติกาบังสุกุลเวลา สิบหกนาฬิกาพระราชทานเพลิงศพวันจันทร์ที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เจ็ดนาฬิกาพิธีสามหาบเก็บอัฐิเวลา แปดนาฬิกาถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์ฉลองอัฐิ ทางคณะกรรมการวัดโสภณารามบ้านขอมจึงได้แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์มายังศิษยาสานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้ทราบโดยทั่วกัน